Io Chiara mi inginocchio e vi supplico, mie sorelle.
อารามพระมารดาแห่งพระศาสนจักรบ้านแสงอรุณ หลังจากคณะกลาริสกาปูชินได้มาเปิดอารามแห่งแรกในประเทศไทย ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก สามสิบหก ปีต่อมา พระสังฆราชเปโตรคาเรตโต ประมุขสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานี ปรารถนาให้มีคณะนักบวชที่อุทิศตนบำเพ็ญภาวนามาประจำในสังฆมณฑล เพื่อสวดภาวนาสำหรับกิจการแพร่ธรรมต่างๆในสังฆมณฑล และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบรรดาคริสตชน ที่เพิ่งโยกย้ายมาจากที่ต่างๆ เพื่อบุกเบิกที่ดินแห่งใหม่นี้ด้วย ดังนั้นในวันที่ สิบ มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คณะของเราจึงได้มาเปิดอารามแห่งที่สองที่บ้านแสงอรุณ โดยตั้งอยู่หลังวัดแม่พระฟาติมา มีชื่อว่า อารามพระมารดาแห่งพระศาสนาจักร โดยมีสมาชิก สิบ ท่านจากอารามกลาริสกาปูชินบ้านโป่ง ภายใต้การนำของคุณแม่โจวานนากาเตลานี ชาวอิตาเลียน ซึ่งได้เข้ามาเป็นธรรมทูตในประเทศไทย ในวันที่ สี่ พฤศจิกายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ปัจจุบันอารามของเรามีสมาชิกทั้งหมด ยี่สิบห้า คน มีซิสเตอร์ที่ปฏิญาณตนตลอดชีพแล้ว สิบเก้า คน ซิสเตอร์ที่ปฏิญาณตนชั่วคราว สี่ คน มีนวกะเนรี หนึ่ง คน และมีอัสปิลัน หนึ่ง คน
น้ำจากพระทัย พราวใส กว่าเพชรล้ำ
กระแสเรียกสู่การเพ่งพิศภาวนา หลังจากการเปิดอารามได้เพียง สิบสอง ปี จำนวนสมาชิกได้เพิ่มขึ้นจาก สิบ คน เป็น สามสิบเอ็ด คน คุณแม่โยวนา ซึ่งได้เห็นถึงการทรงนำและการอวยพรของพระเจ้าที่ประทานให้กับหมู่คณะของเรา จึงดำริที่จะเปิดอารามแห่งใหม่ และด้วยพระหรรษทานของพระเจ้า ภายในระยะเวลาไม่นาน จำนวนสมาชิกได้เพิ่มทวีขึ้น จนสามารถเปิดอารามต่างๆของคณะในประเทศไทยได้ถึง เจ็ด อาราม จึงมีการรวมอารามทั้งหมดให้ร่วมอยู่เป็นสหพันธ์ การประชุมสมัชชาครั้งแรกได้จัดขึ้นที่อารามของเรา ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบหก กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง โดยมีคุณแม่โยวนากาเตลานี ได้รับเลือกให้เป็นคุณแม่เจ้าคณะคนแรกของสหพันธ์นักบุญกาลาแห่งประเทศไทย ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อารามของเราได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดตั้งนวกสถานส่วนรวม เพื่อให้การอบรมบรรดานวกะเนรีของทุกอารามร่วมกัน จนถึงปัจจุบันมีซิสเตอร์ที่ผ่านการอบรมจากนวกสถานแห่งนี้แล้วจำนวน สี่สิบสาม คน กิจวัตรประจำวันของสมาชิกในอาราม พวกเราตื่นนอนตีห้าครึ่ง เวลาหกโมงเช้า สวดทำวัดเช้า ร่วมพิธีบูชาขอบพระคุณ และรำพึง แปดนาฬิกา รับประทานอาหารเช้า สวดทำวัดสาย และทำงานตามหน้าที่ประจำวัน ซึ่งได้รับมอบหมาย เวลาสิบโมงครึ่ง เราจะทำงานรวมกัน เช่น การตัดเย็บอาภรณ์ศักดิ์สิทธิ์ การทำผ้าเช็ดจอกกาลิก ทำสายประคำ เป็นต้น สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที สวดทำวัดเที่ยง สวดสายประคำ และรับประทานอาหารเที่ยง หลังจากนั้นเป็นเวลาส่วนตัว เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง สวดทำวัดบ่าย และทำงานในห้องทำงานรวม บ่ายสี่โมง ทานอาหารว่างเล็กน้อย แล้วทำงานตามหน้าที่ ซึ่งได้รับมอบหมายประจำวัน สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาที นมัสการศีลมหาสนิท พร้อมกับสวดทำวัดเย็น และรำพึง เวลาหนึ่งทุ่ม รับประทานอาหารเย็น หลังจากนั้นมีการหย่อนใจร่วมกัน เวลาสองทุ่ม สวดทำวัดค่ำ แล้วแยกย้ายกันพักผ่อน จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนครึ่ง ลุกขึ้นสวดทำวัด จากนั้นกลับไปนอนต่อจนถึงเวลาตีห้าครึ่ง
ต่อไปนี้ฉันจะไม่ ต่อสู้เพียงลำพัง เหตุพระองค์ผู้กอบเกียรติชัยในความตายความบาปโปรดเดินเคียงข้างฉัน
เมื่อมองย้อนกลับไป เราได้เห็นถึงการอวยพรของพระเจ้าอย่างมากมายในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในด้านกระแสเรียก ทำให้เราเต็มเปี่ยมด้วยความรู้คุณต่อพระเจ้า และในเวลาเดียวกัน เราทุกคนขอขอบคุณพี่น้องสัตบุรุษวัดแม่พระฟาติมาบ้านแสงอรุณเป็นอย่างมาก ในตอนแรกที่ได้มาเปิดอารามใหม่ๆมีหลายคนคิดว่าบรรดาซิสเตอร์คงจะอยู่ไม่ได้แน่ เพราะที่นี่กันดารน้ำและขาดแคลนหลายสิ่งหลายอย่าง ทำให้การดำเนินชีวิตในช่วงนั้นเป็นไปอย่างยากลำบาก แต่แล้วก็ได้พบว่าพี่น้องที่นี่มีใจกว้างมาก ได้ให้การสนับสนุนและให้ความช่วยเหลืออารามของเราด้วยความรักตลอดมา ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรตอบแทนแด่ทุกท่านด้วยค่ะ
ทรงชาโลม กระจจันอันชื่นใจ ขัน ทุกใบ ก็เต็มล้น คนนานา ขอความดี ความรักอันศักดิ์สิทธิ์ โปรดตามติด ชั่วฤดี ชีวิตข้า เข้า พังงา ในนิเวศมโหฬาร แห่ง พระเจ้า จอมราชา ตลอดกาล